ใครชอบรถสวยๆ ใสๆ เดิมๆ นะ ผมแนะนำ Isuzu Mu-X นะฮะ ตัวนี้ปี 2017 นะครับ ตัวนี้บอกเพื่อนๆก่อน เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็คือตัว 4 Wheel สภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงเลยนะฮะ ข้างหน้าเนี่ยโหหล่อมากๆเลยกระจังโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์ daylight ไฟตัดหมอกมาครบเลยนะฮะ ยางเต็มแม็กสวย แม็กเดิมๆนะ ภายในก็สวยมากๆ ห้องโดยสารนั่งสบายเพดานสูง ขอแจ้งโปรโมชั่นเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ทางร้านเชียร์ของเรามีบริการวิ่งเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่รถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ ของเราก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่เรามีบริการถึงที่นะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับร้านเราได้ รถชนหนักคว่ำน้ำท่วมของเรามีรับประกันและการันตีให้ และอีกอย่างหนึ่งเรามีรับประกันหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องยนต์กล่อง ECU นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับ ที่ร้าน CheerAuto นะฮะวันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะฮะมารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นรถยนต์ตลาดบ้านเรานั่นเองนะฮะเป็น Isuzu Mu-X นะฮะตัวนี้ปี 2017 นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้บอกเพื่อนๆก่อนเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็คือตัว 4 Wheel นะฮะ ดูนะฮะข้างหน้าเนี่ยโหหล่อมากๆเลย ตัวนี้กระจังโครเมียมไฟโปรเจคเตอร์ daylight ไฟตัดหมอกมาครบเลยนะฮะ ยางเต็มแม็กสวยแม็กเดิมๆนะใครชอบรถสวยๆ ใสๆเดิมๆนะ ผมแนะนำ MU-X คันนี้เลยนะครับเพื่อนๆให้ชมเป็นน้ำจิ้มก่อนนะฮะคร่าวๆนี่นะฮะโหภายในสวยมากๆนะฮะพวกนี้ก็จะเป็นพวก book service นะครับเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ก็คือเพื่อนๆท่านใดที่ออกไปแล้วนะฮะเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ ภายในก็สวยมากๆ เป็นสีเบจนะฮะตัดกับสีดำแล้วก็ตรงกลางจะมีขีดด้วยลายไม้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวขอแจ้งโปรโมชั่นเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านเชียร์ของเรามีบริการนะฮะ นอกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็คือมีบริการวิ่งเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะฮะ แล้วก็ในกรณีที่รถจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ ของเราก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่เรามีบริการถึงที่นะฮะ เราชมภายในตัวรถต่อเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้นะฮะจะมีทั้งหมดนะฮะแอร์ราวนะครับ 1 2 3 4 4 จุด แล้วก็จะมีทีวีกลางอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมไป เปิดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะโอ้โห บ้านใครนะครับที่มีเจ้าตัวน้อยนะฮะสามารถเปิดให้ลูกดูได้เลยนะครับ ภายในก็สวยต้องบอกสวยมากๆนะครับคันนี้สภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงเลยนะฮะแล้วก็ย้ำว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเพื่อนๆสีเนี่ยก็เป็นสีบรอนซ์เงิน ไม่ว่าคุณจะเกิดโฉลกอะไรก็แล้วแต่สีบรอนซ์เงินสีบรอนซ์ทองเนี่ยเข้าได้กับทุกโฉลกและทุกราศีของท่านนะฮะ จะให้เพื่อนๆชมนี่นะครับห้องโดยสารแถวที่2นะฮะความกว้างนะฮะดูนะฮะ นั่งสบายเพดานสูงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้ตัวนี้สามารถ ปรับพับยกได้นะครับ ทั้งสองฝั่งจะปรับพับยกได้แบบนี้ทั้งคู่นะครับเพื่อนๆอีกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้เขาเรียกคือจุดจ่ายตังค์นะฮะ body เดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบๆแบบนี้นะฮะประตูทั้ง4บานนะครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งเพื่อนๆเลยว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับร้านเราได้เพราะร้านเรามีรับประกันรถชนหนักคว่ำน้ำท่วมของเรามีรับประกันและการันตีให้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องยนต์กล่อง ECU นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมต่อเลย โอ้โห ฟังก์ชันอัดแน่นมากๆนะฮะพวกนี้นะฮะก็จะมี NAVIGATOR นะฮะพวงมาลัย multifunction แล้วก็ตัวระบบ VSC นะฮะปรับพับข้างกระจกเป็นไฟฟ้าหมดนะครับเบาะเนี่ยก็เป็นไฟฟ้านะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้และเป็น 4 wheel นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องต่อเลย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องต่อเลยนะฮะ เสียงเครื่องอ่ะโอ้โห บอกว่าเสียงเครื่องนุ่มมากนะครับเสียงเครื่องรถยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ๆนะฮะเสียงจะนุ่มนะฮะไม่เสียงดังเหมือนรถเมื่อก่อนแล้วนะครับฝาเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมไม่เคยทำอะไรเลยนะฮะแต่รถเนี่ยดูแลรักษาอย่างดีเพราะเจ้าของเดิมเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ซื้อรถคันนี้ไปก็สามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะอย่างทุกๆคลิปนะที่ผมให้เพื่อนๆดูไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนะครับอันนี้คือแผ่นเพจเดิมๆพลาสติกยังอยู่เลยนะฮะเดิมๆเลยจากโรงงานสีคานหน้า สี รางน้ำฝนนะฮะซ้ายขวาเดิมหมดเลยแล้วก็สีฝากระโปรงก็เป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆสติกเกอร์เนี่ยก็อย่างที่ผมแจ้งในทุกๆคลิปนะฮะอันนี้เป็น trick เล็กๆนะฮะว่ามันจะบ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้เดิมไม่เดิมฝาเดิมไหมถ้าฝาเดิมก็ต้องมีพวกนี้นะครับแล้วก็กันร้อนก็เป็นกันร้อนเดิมๆนะฮะเสียงเครื่องยนต์ก็รอบเดินเบาเดินปกติเงียบมากนะฮะแล้วก็อัตราเร่งดีมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะที่หารถยนต์7ที่นั่งที่ราคาไม่ถึง1ล้านบาทนะฮะตัวเนี้ยเราขายอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทเป็นตัวท็อปสุดนะฮะย้ำก่อนว่าเป็นออโต้4 wheel นะฮะเพื่อนๆตัวนี้สภาพดีมากๆก็ <coughs> ของเรานะฮะคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มนะฮะแล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับถึงหน้าบ้านท่านเช่นกันไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรามีบริการทุกอย่างนะครับก็เพื่อนๆท่านใดหารถครอบครัวอยู่ผมแนะนำเลยนะฮะ Isuzu Mu-X ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะฮะก็ฮัลโหลสายตรงหาผมได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรามีหลายช่องทางนะครับ Facebook นะฮะ Line Official นะฮะก็หรือเบอร์ผมก็ได้ 0816412931 นะครับ วันนี้ก็ผมขอฝาก Isuzu Mu-X คันนี้ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ